สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา Three Pop Girls นะคะเอพิวเป็นตากล้องวันนี้
วันนี้
ก็เอ่อพวกเราก็จะมาบอกถึง Activity ใน Facebook แล้วก็ Instagram นะคะ ก็คือ Facebook เนี่ยก็สร้างเพจแฟนเพจของพวกเราขึ้นมานะคะ ชื่อว่า Three Pop Girl Fan Page ก็ไปสามารถไลค์กันได้นะคะก็
แล้วก็ทำ Instagram อยู่ตอนนี้
Instagram นะคะ ก็เข้าไปที่ three pop girl underscore fc ค่ะ ก็จะพยายามลงกิจกรรมที่เราทำ daily อะไรอย่างนี้ เยอะแยะมากมาย
เราพยายามจะโพสต์ให้มากกว่าเดิมค่ะ
ใช่ เพราะว่าแอนนาเขาจะไม่ค่อยยุ่งกับโซเชียล แต่ว่าเขาจะไปดูแลทาง YouTube แทนนะคะ
เบสเป็นเฟซเป็น Facebook และเอพิลเป็น Twitter
เอ่อมีอะไรจะเพิ่มเติม มีมีมีเอ้ย
เอ้ยไม่ใช่ขอโทษค่ะ Instagram
มีมีบางอย่างจะเพิ่มเติมก็คือ เอ้ยหันกล้องมาก่อนก็ได้
แต่
ก็คือประมาณว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เห็นแต่คอ
จะพูดว่าอะไรอ่ะ จะจะพูดว่าอะไรอ่ะลืมพูดว่าอะไรอ่ะอืมอ๋อ คือว่าตอนนี้เรากำลังยุ่งเพราะว่าเรามีมาชูด้าที่จะเร็วๆนี้ถึงวันที่ยี่สิบสี่นะคะ แล้วก็หลังจากวันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกอะไรอย่างเงี้ยไปถึงตลอดทั้งปีเลย เราก็จะทำวิดีโอโพสต์ลงเยอะกว่าเดิม เพราะว่าตอนนี้เรายุ่งเราต้องซ้อมให้มากกว่าเดิมด้วยค่ะ
ค่ะก็เดี๋ยวเรามา มันจะมีกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ ก็คือ fansign นะคะ ก็คือคนที่มาไลค์ใน Facebook ของเรานะคะ หรือว่ามาอะไรอย่างนี้กับ Facebook เราก็จะได้ fansign ไปนะคะ ทุกคนที่ไลค์เลยก็จะได้ fansign นะคะเบสเอพิลแอนนาก็จะถ่ายรูปมาให้นะคะ แล้วก็ถ้าใครไลค์โพสโพสเราเยอะที่สุดเนี่ย ก็จะได้ไลน์ของพวกเราไปนะคะ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ